ของสี่อย่างนี้ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าเล็กน้อย พระพุทธเจ้าตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า ของสี่อย่างนี้ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าเล็กน้อยได้แก่ 1. กษัตริย์ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่ายังทรงพระเยาว์ 2. งูไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าตัวเล็ก 3. ไฟ ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าเล็กน้อย 4. ภิกษุไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่ายังหนุ่ม บุคคลไม่พึงดูถูกดูหมิ่น กษัตริย์ผู้ถึงพร้อมด้วยพระชาติ มีพระชาติสูง ผู้ทรงพระยศว่ายังทรงพระเยาว์ เพราะเหตุว่าพระองค์เป็นมนุษย์ชั้นสูง ได้เสวยราชสมบัติแล้ว ทรงพระพิโรธขึ้นมา ย่อมทรงลงพระราชอาญาอย่างหนักแก่เขาได้ ดังนั้นผู้รักษาชีวิตของตนพึงงดเว้นการสบประมาทกษัตริย์เสีย บุคคลเห็นงูที่บ้านหรือที่ป่าก็ตาม ไม่พึงดูถูกดูหมิ่นว่าตัวเล็ก เพราะเหตุว่างูเป็นสัตว์มีพิษ ย่อมเที่ยวไปดูรูปร่างต่างๆ งูนั้นพึงมากัดชายหญิงผู้พลั้งเผลอในบางคราว ดังนั้นผู้รักษาชีวิตของตนพึงงดเว้นการสบประมาทงูเสีย บุคคลไม่พึงดูถูกดูหมิ่นไฟที่กินเชื้อมาก ลุกเป็นเปลว มีทางดำ หรือที่ที่ไฟไหม้เป็นดำๆว่าเล็กน้อย เพราะว่าไฟนั้นได้เชื้อแล้วก็เป็นกองไฟใหญ่ พึงลามไหม้ชายหญิงผู้พลั้งเผลอในบางคราว ดังนั้นผู้รักษาชีวิตของตน พึงงดเว้นการสบประมาทไฟเสีย ป่าใดที่ถูกไฟไหม้จนดำไปแล้ว เมื่อวันคืนล่วงไป พันหญ้าหรือต้นไม้ยังงอกขึ้นที่ป่านั้นได้ ส่วนผู้ใดถูกภิกษุผู้มีศีลแผดเผาด้วยเดช บุตรธิดาและปศุสัตว์ของผู้นั้นย่อมพินาศ ทายาทของเขาก็ย่อมไม่ได้รับทรัพย์มรดก เขาเป็นผู้ไม่มีเผ่าพันธุ์ ย่อมเป็นเหมือนตาลยอดด้วน ดังนั้นบุคคลผู้เป็นบัณฑิตพิจารณาเห็นงู ไฟ กษัตริย์ผู้ทรงยศ และภิกษุผู้มีศีลว่าเป็นภัยแก่ตน พึงปฏิบัติต่อโดยชอบทีเดียว